FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
ในชาวราศีพิจิกนะคะอาจารย์ทำนายดวงชะตาตั้งแต่ วันที่ 13 จนถึง 19 กุมภาพันธ์นะคะ ในชาวราศีพิจิกจะเป็นลักษณะที่ว้าวในช่วงสัปดาห์แห่งวาเลนไทน์ราศีพิจิกเป็นคนที่เหมือนกับกุ้มอกกุ้มใจน้อยอกน้อยใจเรื่องแฟนเนี่ยมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แต่ก็สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าชื่นมื่นและคุณจะแฮปปี้ในเรื่องของความรักมากๆ ใครที่เป็นคนโสดมีเกณฑ์ชะตาได้พบคู่นะคะ ได้มีดอกไม้ช่อใหญ่นะคะ มาเซอร์ไพรส์นะคะ ยังไงก็ ไลน์หน้ามาอวดอาจารย์กันบ้างแล้วกันเนาะแต่ต้องบอกว่าในชาวราศีพิจิกอาจารย์จะแนะนำว่า ต้องปล่อยให้ต่างคนต่างมีอิสระให้แก่กันและกัน เขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขา ถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะรู้สึกว่ากดดันมากๆ และสิ่งที่มันน่ากลัวนะคะ ถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วเขาเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนี่ไม่ใช่ดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะชาวราศีพิจิกดวงความรักเริ่มดีแล้ว แต่ถ้าเกิดมันอึมครึมมันรู้สึกอึดอัด มันรู้สึกเหมือนว่าเขาเปลี่ยนไปกระทันหัน คุณอาจกำลังเข้าไปข้องเกี่ยวกับแนวทางเรื่องไสยศาสตร์บางอย่างก็ได้ แต่ในเกณฑ์ชะตาของคนโสดต้องบอกว่าเนื้อหอมมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์ และต้องบอกว่าในชาวราศีพิจิกนะ ถึงใครจะเป็นคนโสด คุณก็จะเป็นคนโสดแบบสวยและรวยมาก รวมทั้งคุณผู้ชายด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะเป็นนิสัยที่ลันลาเหมือนต้องการความเป็นอิสระอยู่นั่นเอง แต่ใครที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ต้องบอกแฮปปี้มากๆ แต่ส่วนที่อาจารย์บอกในเรื่องของการอึดอัดหรือการไปต้องเรื่องคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆ อันนี้ก็เฉพาะตัวเราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ทุกอย่างประมาณนี้เนาะ